ตอนมาเกิดก็มาตัวเปล่า ทำไมเราเสียใจกับสิ่งที่จากเราไป สังเกตไหม ทำไมเราถึงทุกข์ใจกับคนตลอดเวลา ตอนรู้จักกันก็ดีดี แต่พอผิดใจกัน ทะเลาะกัน เพราะอารมณ์หรือสาเหตุอื่นๆ จนทำให้ชีวิตพัง สุดท้ายก็แยกจากกัน ทำให้ทั้งเราและเขาทุกข์ใจ แล้วเราจะทำอย่างไร ฝึกมองโลกตรงไปตามความเป็นจริงครับ ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป อย่าดีใจนาน อย่าเสียใจนาน เพราะขนาดร่างกายที่เรากำลังปรุงแต่งบำรุงสักวัน เราก็ต้องทิ้งกายนี้ไป คนสัตว์สิ่งของทรัพย์ที่เรากำลังแสวงหาก็เช่นกัน ได้มาก็ดีใจ พอเสียไป แปลกไหม ทำไมเราต้องทุกข์ใจ ทั้งๆที่ตอนเรามาเกิดเราก็มาตัวเปล่ามาแสวงหา พอมีบางสิ่งและเสียสิ่งนั้นไป เรากลับทำใจไม่ได้ ทุกข์ เศร้า เหงา เซ็ง และก็พยายามแสวงหาสิ่งใหม่ มาเติมเต็มสิ่งที่ขาด แต่เคยคิดไหม เรากำลังพลาดโอกาสของตัวเอง เพราะเวลาของชีวิตเราเนี่ยกลับหมดลงไปทุกวันทุกวัน แล้วเรากำลังแสวงหาสิ่งใด กาลเวลาเดินหน้าไม่ถอยหลังกลับ ทุกอย่างเข้ามาสุดท้ายก็ผ่านไปอย่ามัวเพลินกับชีวิตที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะคนเนี่ยมีชีวิตมีจิตใจ เขาก็มีทางให้เลือกมากมาย เราจะไปบังคับใจใครไม่ได้ เราคาดหวังเราจึงผิดหวัง ไม่มีคำว่าเหมือนเดิม และไม่มีคำว่าตลอดไป ตัวเรายังไม่เหมือนเดิมตลอดเวลา คนรอบข้างก็เปลี่ยนได้ทุกเวลาเช่นกัน ถ้าเราเข้าใจความเป็นไปของโลกใบนี้ ที่คนสัตว์สิ่งของล้วนเป็นของว่างเปล่า สุดท้ายก็ดับสลายไปตามกาลเวลา ใจเราจะไม่คาดหวัง แต่จะรู้คุณค่าทุกสิ่งที่เข้ามา จะไม่เสียเวลากับสิ่งที่เสียไป แต่จะใช้ชีวิตใช้เวลาของตัวเองที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยให้มีค่าที่สุด เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของชาตินี้ตลอดไป